สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันเสาร์นะคะ ที่ ยี่สิบ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์นะคะ เดือนกรกฎาคมมีวันหยุดค่อนข้างหลายนะคะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะ มื้อนี้วันหยุดหลายคนนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะคะ วันหยุดสุดขีดของหลายๆคนนะคะ หยุดพักผ่อนมีความสุข มีความสุขกาย มีความสุขใจ ใครทำงานก็ขอให้เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำงานนะคะ นิชามาชวนดื่มมื้อนี้นิชาก็หยุดนะคะ มาชวนดื่มวันมื้อนี้นะคะ นิชาก็มาชวนดื่มน้ำผลไม้นมสดค่ะ น้ำที่นิชาเคยนำเสนอไปทุกๆครั้งนะคะ นี่คือน้ำกล้วยหอมปั่นผสมนมสดค่ะบ่ใส่หยังเลยนะคะ กล้วยหอม กล้วยหอมปั่นผสมนมสุก กล้วยหอมปั่นผสมนมสดนะคะ กินแล้วดีมีประโยชน์นะคะ กล้วยหอมกับมีโพแทสเซียม มีธาตุเหล็กนะคะ ส่วนนมสดกับมีแคลเซียม มีไขมันดี มีอื่นๆมากมายนะคะ นี่นะคะ นิชาก็เอามาผสม เอามาผสม เอามา mix and match กันนะคะ เพื่อกินแล้วให้มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อย่างน้อยๆก็บ่ให้เป็นโรคโลหิตจาง แล้วก็บำรุงกระดูกและฟัน แล้วเมื่อมาผสมกันแล้วโอ้ย คุณค่าประโยชน์หลายค่ะ กินแน่เฮาอายุหลายแล้วนะคะ จะได้มีประโยชน์นะคะ กล้วยหอมปั่นผสมนมสดค่ะ กล้วยหอมปั่นผสมนมสดกินแล้วดีมีประโยชน์นะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ บำรุงร่างกาย ป้องกันโลหิตจาง และก็ควบคุมความดันนะคะ บ่ให้เฮามีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆนะคะ เป็นก็เป็นน้อยค่ะ ก็คือถ้าเฮาได้กินบ่อยๆ มันก็สิเฮ็ดให้เฮานี่ มีร่างกายที่แข็งแรงต้านทานโรคนะคะ ได้อย่างดีนะคะ มากินกล้วยหอมน้ำปั่นผสมนมสดค่ะ มากินกล้วยหอมปั่น มากินกล้วยหอมปั่นผสมนมสดนะคะ ตอนนี้นิชามากินนี่ค่ะ กล้วยหอมปั่นผสมนมสดกินแล้วดีมีประโยชน์นะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ มีธาตุเหล็กนะคะ มีโพแทสเซียม มีธาตุเหล็กนะคะ บำรุงร่างกาย ควบคุมความดัน แล้วก็บ่ให้เป็นโรคโลหิตจาง ในกรณีของนมสดก็มีแคลเซียม เสริมสร้างกระดูกและฟันด้วยนะคะ แล้วยังมีไขมันดีด้วยค่ะ นี่นะคะ มากินนำกันนะคะ ผู้ใดที่กินแล้วก็คงสิฮู้เนาะค่ะ ว่าการกินนมสด การกินกล้วยหอมเด้อ จริงๆ แล้วก็มีประโยชน์ แต่คันเฮาเสริมรสชาติ แล้วก็กินให้มันมีประโยชน์เพิ่มขึ้นนะคะ กล้วยหอมเอาสุกๆแหน่ เละๆหน่อยๆนะคะ มาปั่นหวานทีเดียวค่ะ บ่ต้องใส่น้ำตาล บ่ต้องใส่เกลือเลยนะคะ รสชาติใช้ได้ค่ะ ไปปั่นลองชิมนะคะ กินแล้วดีมีประโยชน์ค่ะ นิชาก็กินเป็นระยะระยะนะคะ ช่วงใดที่ คือช่วงใดที่มีโอกาสมีเวลาก็ปั่นกินนะคะ แซ่บนะคะ ความหอมของกล้วยนะคะ สิเฮ็ดให้รสชาติดีขึ้น แล้วก็น่าทานขึ้นนะคะ เพราะว่ากล้วยหอมนี่ก็คือเขามีกลิ่นหอมอยู่แล้วนะคะ ถ้าสุกแฮงๆกินก็สิหอมแฮงแล้วก็หวานแฮงนะคะ แนะนำเป็นกล้วยสุก